วันนี้เรามาเป็นเทปพิเศษครับผมวันนี้ผมได้ train กับเรียกว่าเป็นแชมป์แชมป์โลกดัมเบลคู่เดียวเสียวทุกส่วนหุ่นขนาดนี้
ลงมา
โอ้เอาเรื่องพี่นะ
เรื่องเลยนะ
อ่า
ยังไม่ครบชุดเหงื่อออกแล้วนะ
ยังเลยคือโดนโดนเน้นๆเลย อ๋อ ผ่านสามท่าแรกไปแล้วครับ
เห็นพี่ก๊อตบอกว่าไหล่ไม่แข็งแรง
โอ้ผมว่าวันนี้แหละแข็งแน่
วันนี้กลับไปไหล่หลุด
บึ่งพลังซุปเปอร์ไซย่ากัน สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมเป็นไงเหมือนไหมพี่โอ้โหใส่เสื้อมาขนาดนี้ต้องเอาหน่อยละนี่นี่นี่ เอาว่าวันนี้นะผมเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับผมปกติเราจะแบบฟิตเนสอยู่ในยิมนะชั่งน้ำหนักนู่นนี่นั่นวันนี้เรามาเป็นเทปพิเศษครับผมวันนี้ผมได้ train กับเรียกว่าเป็นแชมป์แชมป์โลกผมไม่ธรรมดาซึ่งเฮียย้งเห็นว่าผมแม่ง train บ่อยแล้วแบบเล่นอุปกรณ์ในยิมอาจจะแบบง่ายไปวันนี้เขาเลยให้ภารกิจมาครับผมเป็นใช้แต่อะไรนะดัมเบลคู่เดียวเสียวทุกส่วน วันนี้เทรนเนอร์ของเราโหดมากๆด้วยพี่แอมบอกว่าตายแน่ก๊อตวันนี้มึงไม่เหลือเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวผมไปเจอเขาเลยเดี๋ยวครับผมครับ เฮ้ย สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โหพี่ หุ่นขนาดนี้ในวันนี้ผมมา train กับอย่างนี้นะพี่อันนี้พี่อาร์มเป็นแชมป์โลกเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับสามปีสามปีแล้ว
สุดยอด ดูขนาด โอ้โห พี่วันนี้เรามีภารกิจก็คือเราจะใช้อะไรนะดัมเบลคู่เดียว
ใช่ครับ
เล่นทุกส่วน
ใช่เพื่อ
ผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดรอดรอด
<laughs> เพื่ออะไรนะพี่เดี๋ยว
เอ่อเพื่อเพื่อที่ว่าเผื่อจะมีคนที่แบบทำตาม
อ่า
อ่าสามารถเล่นเองได้ที่บ้านนะครับ
คนที่บ้านคือส่วนใหญ่คืออาจจะไม่ได้มีเครื่องเป็นแบบขนาดนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็ให้ซื้อเป็นดัมเบลติดไว้โอเคงั้นเดี๋ยวผมพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่อาร์มพาผมหวดเลยดีกว่า
ใช่ ได้เลย
โอเคครับไปเลยครับผม และอย่างที่บอกนะผมก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะผมอย่าลืมนี่เลย Smile Matcha Green Tea นี่กินหนึ่งเม็ดก่อนออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มเผาผลาญในร่างกายนะครับผมไปเราจะกินจนกว่าจะจบคอร์สเลย แล้วมาดูกันว่าน้ำหนักผมจะเป็นยังไงนี่ใครสนใจนะครับผมสั่งซื้อได้นี่เลยและช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะผมใครสั่งซื้อ Smile Matcha หนึ่งกระปุกนะผมเอาสลิปเนี่ยไปยื่นในแฟนเพจนักกล้ามหมื่นแคลนะผมเดี๋ยวเราจะพาเข้ากลุ่มลับเป็นกลุ่มที่มาติดตามผมแล้วก็แชร์กันเรื่องข้อมูลการออกกำลังกายนะผมใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะผม Smile Matcha Green Tea ขอบคุณมากครับไป ไปออกกำลังกายกัน สำหรับคนที่ติดตามรายการนี้นะผมแล้วอยากจะ train อยากจะลดน้ำหนักไปพร้อมกับก๊อตนะครับผมตอนนี้เขามีการเปิดเหมือน train ออนไลน์ให้ข้อมูลอะไรฝากลิงก์ไว้ที่ในคอมเมนต์ของคลิปแล้วกันยังไงถ้าใครสนใจลองกดเข้าไปดูเข้าไปลองติดต่อดูนะครับผมก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับผมยังไงฝากเข้าไปกดติดตามดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมพร้อมจะขึ้นเขียงแล้วครับพี่อาร์มแต่ถามหน่อยพี่วันนี้เล่นหนักไหม
ครับผม อ่าไม่หนักมากครับใช่เพราะว่าเฮียฝากบอกมาว่าแบบเอาเป็นแบบใช้ดัมเบลคู่เดียว
อ่า
อ่าแต่เอาเสียวที่สุด
เดี๋ยว ซึ่งวันนี้มีมีท่าประมาณกี่ท่าพี่คิดไว้บ้างยัง
อ่าประมาณเก้าท่าครับ
เก้าท่าเลยพี่
เก้าท่าใช่ใช่เราจะเล่นแบบ endurance endurance คือแบบเน้น
ครับผมมันคือยังไงเอ่ย
เน้นความต่อเนื่องเน้นความต่อเนื่องใช่เน้นการทำงานของร่างกายเป็นหลักใช่เน้นการเคลื่อนไหวอ่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักมันก็จะไม่เหมือนแบบอ่าเวลาที่อาร์มซ้อมอ่าใช่ครับ
อ๋อ ครับผม ซึ่งดัมเบลคู่เดียวก็สามารถทำได้
ทำได้ครับสามารถเล่นได้ที่บ้านได้
โอเคงั้นเดี๋ยวลุยเลยนะพี่
โอเค
ไป
มา ท่าแรกจะเป็นท่า standing shoulder press นะครับเป็นท่าเล่นหัวไหล่แต่เป็นแบบยืนนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักมากกว่าเพราะว่าการยืนเล่นอ่ะร่างกายมันจะใช้แคลอรี่เยอะกว่า
ยังไงครับพี่ เอาเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับพี่นะ
โอเคยกดัมเบลขึ้นมาไว้ที่ไหล่
ฮึบ
แบบนี้โอเคเรา press ไปตรงๆเลย
ชึบ
ใช่แล้วก็ลงช้าๆใช่ นี่ โอเค ลงมา
โอ้เอาเรื่องครับพี่นะ
เรื่องเลยนะ
เอาเรื่อง
โอเค แล้วทีนี้ท่าที่สองเราจะเล่นต่อกันเลยเพื่อความต่อเนื่อง
ต่อเลยครับผม ยังไงครับ
แต่ท่าที่สองพอเอาดัมเบลถือไว้ด้านข้างลำตัวแบบนี้เชิดอกขึ้นหลังตรง
ครับ ครับผม
เราวาดแขนขึ้นมาเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้
ครับผม
จังหวะสุดให้ข้อมือข้อศอกกับไหล่อยู่แนวเดียวกันแบบนี้นะ
ครับผม
โอเคแล้วหุบแขนเข้ามาแล้วกางแขนออกไปด้านข้างกว้างๆแบบนี้
ครับผม
โอเคครับแล้วจับรู้สึกความรู้สึกที่หัวไหล่สิบทีก่อน
โอเคครับไป
มาเซตแรกปึ๊บขึ้นเราค้างเลยนะล็อกข้อมือ หนึ่ง ห้าทีไหวไหม
ไปต่อพี่นะ
มา
อ่า
ยังไม่ครบชุดเหงื่อออกแล้วนะ
ยังเลย เหมือนท่านี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยก็เลย
อ๋อ แต่ฟอร์มแต่ฟอร์มสวยฟอร์มสวยแล้วก็อีกท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
ครับ
bicep curl ท่านี้
โอเค
โอเคต่อเลยท่าที่สาม
โอ้ ต่อเลยนะพี่
ต่อเลยครับต่อเลยเซตขาก่อนเซตขาก่อนโอเคล็อกต้นแขนไว้
ฮึบ
แล้วยก ดัมเบลขึ้นมาอ่ะช้าๆโอเค
อ่า
แล้วก็แต่ละเซตเราจะพักประมาณหนึ่งนาที
อ๋อ
โอเค
โหนี่เซตเดียวแล้วเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเราเราออกกำลังกายเพื่อที่จะลดไขมันอ่ะเราจะเน้นการทำงานของร่างกายเป็นหลักคือ เน้นการเคลื่อนไหว
ครับผม
เราจะไม่เล่นแบบเป็นท่าๆเหมือน weight training นะเราจะไปเล่นเหมือนสองท่าติดสามท่าติดเป็น superset คือเน้นความต่อเนื่องแล้วมันจะได้เรื่อง
โห
cardio ด้วยครับใช่ แล้วเวลาเราพักเราจะพักไม่นานพัก สี่สิบห้าถึงหนึ่งนาทีเราก็จะเริ่มเซตสองต่อเลยแต่เราจะใช้น้ำหนักเดิมนี่แหละอ่าอันนี้เผื่อแบบทางบ้านจะเล่นตามสามารถเล่นได้มีดัมเบลแค่คู่เดียวก็สามารถเสียวได้เหมือนกัน
อ่า พี่ ตอนนี้ตอนนี้เสียวได้ ตอนแล้วพี่
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ ยจะยกแขนไม่ขึ้นแล้วพี่
โอเคเมื่อกี้เราได้จำนวนครั้งที่พอดีแล้วคือสิบห้า สิบห้า สิบห้าถูกไหม
ครับผม
โอเคเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับพี่
ใช่ครับ โอเคโอเคโอเคมามาระวังนะระวังจังหวะปล่อย
โอ้
อย่าอย่าทิ้งน้ำหนักลงเดี๋ยวมันกระชากมันทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้เหมือนกัน
ครับผม
เล่นดีก็เล่นดีมากเลยนะ
โอ้
จริงสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ถือว่าแบบพื้นฐานดีเคยเล่นเวทมาเปล่า
อ่า เล่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เวลาเล่นจะรู้สึกเลยใช่ไหมเวลาเรา control อะกล้ามเนื้อมันแบบจะ
ครับผม
squeeze มันบีบมา
โอ้ คือโดนโดนเน้นๆเลย
ห้ากิโลเนี่ยสำหรับพี่กรณ์ถือว่ากำลังดีไม่หนักจนเกินไปแล้วเป็นน้ำหนักทั่วไปที่เราสามารถที่จะหาซื้อได้
อืม
สามารถเล่นเองได้ที่บ้านมาลุยเซตสามเซตสาม
อ่า
โอเควางก่อนวางก่อนไม่ต้องดึงมันหนัก
อ๋อ อ๋อ ผ่านสามท่าแรกไปแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามา
อันนี้เข้าสู่ท่าเขาเรียกว่าไงเซตสองเหรอ
อ่าชุดที่สองชุดที่สองใช่
ชุดที่สองครับผม
ถ้าชุดที่สองก็จะเป็นสามท่าเหมือนกัน
อ่า
อ่าท่าแรกจะเป็นท่านี้ดัมเบล bent over row เป็นท่าเล่นหลังอ่าที่ดึง ดัมเบลเข้าหาตัวแบบนี้ใช่ครับ
Dumbbell bent over row ต้องยืนงี้ปุ๊บ
ใช่ยืดขากว้างช่วงหัวไหล่
เอียงตัวไปข้างหน้า
อ่าย่อก้น
ย่อกดนิดนึง
งอเข่าโน้มตัวมาด้านหน้า
ครับผม
อ่าแล้วปล่อยแขนลงมาในแนวตรงแบบนี้
ครับ
อ่าแล้วดึงดัมเบลเข้าหาตัวโดยใช้ไหล่เป็นจุดหมุนแบบนี้อ่าแล้วพยายามบีบสะบักหลังเข้าหากันให้สุดแบบนี้
อ๋อ
โอเคแล้วจังหวะปล่อยก็ปล่อยแขนลงมาในแนวตรงตามแรงโน้มถ่วงของโลกเลย
โอเคครับ ครับผม
อ่ะแบบนี้ เบามากเลยไม่มีดัมเบล
โอ้โห หลอกหลอกผมอีกแล้ว
โอเค
พี่อาร์มหลอกผมอีกแล้วท่าสองครับท่าต่อไป
ท่าต่อไปท่าที่สองเป็นท่านี้เมื่อกี้เราเล่นไหล่ข้างมาแล้วใช่ไหมท่าที่สองเป็นไหล่ด้านหน้าเป็นดัมเบล
ครับผม
front raise แบบนี้อ่าจะได้ตรงนี้
ครับผม
นะ เห็นพี่ก๊อตบอกว่าไหล่ไม่แข็งแรง
ผมว่าวันนี้แหละแข็งแน่
วันนี้กลับไปไหล่หลุด
เดินห้อยเลย
โอเคครับแล้วก็ท่าที่สามก็จะเป็นท่า
อ่ะฮะ
squat squat bodyweight ข้อดีของ
อ่ะ
squat สำหรับคนลดน้ำหนักนะ
ครับผม
อ่ามันเป็นการออกกำลังกาย ถึงเราจะใช้ bodyweight แต่กล้ามเนื้อขามันกล้ามเนื้อมัดใหญ่เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักเพราะว่าการเล่นขามันจะดึงอ่าพวกพลังงานออกมาใช้ได้เยอะเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อขนาดมัดที่ใหญ่มันจะใช้แคลอรี่เยอะ
ครับผม
ใช่ครับก็เลยเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก
ยังไงเอ่ย เป็น squat ปกติเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ squat อ่าของก๊อตน้ำหนักตัวเยอะอาจจะให้วางขากว้างกว่าช่วงหัวไหล่
ครับผม
อ่าแบบนี้เราก็เปิดปลายเท้าเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวเราเอามือประสานกันมาด้านหน้านะแบบนี้
ครับผม
โอเคแล้วถ่ายน้ำหนักมาที่สะโพกอ่าเราย่อโพกลงไป อ่าโดยให้เข่า กับปลายเท้ามันชี้ไปทางเดียวกันนะน้ำหนักเดิมครับน้ำหนักเดิม ดัมเบลคู่เดียว
ดัมเบลคู่เดียวเสียวทุกส่วนจริง
เช็ดขาก่อน โอเคปลายเท้าตรงย่อก้นโน้มตัว
ปึ๊บ
อ่าแอนก้นล็อกหลัง โอเคเราดึงดัมเบลขึ้นมาให้สุดเลยครับแทงศอกมาด้านหลังเราพยายามบีบนะ โอเคครับก็ยืนขากว้างช่วงหัวไหล่เหมือนเดิม
ครับ
ปลายเท้าเชิดอกขึ้นหลังตรงดัมเบลอยู่ด้านหน้า ล็อกข้อมือนะครับท่านี้ต้องล็อกข้อมือนะเวลาเล่นแล้วข้อมือขยับมีโอกาสบาดเจ็บได้เหมือนกันอ่าล็อกข้อมือล็อกข้อศอกแขนอยู่แนวตรงแล้วยกขึ้นมาระดับสายตาแบบนี้ใช่แล้วเกร็งหัวไหล่ปล่อยลงมาช้าๆออกแรงต้านนะ ก็สลับ การฝึก squat นะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆก็ให้ระวังเรื่องเข่าอ่าเข่าเวลาเราเล่นพยายามอย่าให้มันทิ่มมาด้านหน้าจนมากจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เข่าเราเกิดอาการบาดเจ็บได้แต่เดี๋ยวเซตที่สองเดี๋ยวอาร์มจะให้ของพี่ก๊อตอ่ะ ลองลองเล่นแล้วมีตัว support ที่ก้นดูอ่าเพราะว่ามันจะแบบเน้นการถ่ายน้ำหนักไปด้านหลังได้มากขึ้นใช่ครับเดี๋ยวมาลองดูเซตสองกัน อ่า อ่าด้านหลังอ่าคือเราจะเล่นโดยโดยมีเบาะมาลองใช่เวลาเราเล่นเราจะกล้าถ่ายน้ำหนักมาที่ด้านหลังมากขึ้น
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับอาจจะให้เล่นแบบนี้โดยพี่ก๊อต เวลาเล่นให้พี่ก๊อตนั่งลงไปเลยแบบนี้
ครับผม
อ่ะแล้วก็ขึ้นมายืนใช่มันจะง่ายขึ้นแล้ว โอเค
เซตสอง
เซตสอง
กับชุดสอง
มาท่าแรกเราดัมเบล row
ครับผม เออ และอีกหนึ่งเซต ก่อนจบอันนี้ให้
ใช่ครับ
ก่อนจบชุดสองโห
โอเค
โอ้
นะแต่ว่าสองเซตหลังอะที่เรามีมี support ด้านหลังอะว่าก็เล่น squat ได้ดีขึ้นลงลึกขึ้น
ครับผม
ฟอร์มสวยขึ้น
นะครับผมเซตสุดท้ายเรียกว่าเป็นชุดที่สามแล้วกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปพี่
มาเดี๋ยวท่าแรกเอาดัมเบล push press ก่อน ก็ยืนขากว้าง
ครับ
กว้างกว่าช่วงหัวไหล่นะ
ครับผม
โอเคถือดัมเบลขึ้นมาไว้ที่ไหล่แบบนี้
ฮึบ
โอเคแล้วจังหวะที่เราเล่นนะครับก็ย่อลงมาแบบนี้
ฮึบ
โอเคแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ดัน
ฮึบ
ใช่แบบนี้เป็นสองท่าติดนะครับ ท่าต่อไปอันนี้จะเป็นไหล่ด้านหลังยืนขากว้างช่วงหัวไหล่นะ
ครับผม
ย่อก้นโน้มตัวมาด้านหน้านะครับปล่อยปล่อยดัมเบลลงมาแนวตรงแบบนี้อ่าแล้วกางแขนออกมาด้านข้าง
ครับผม
ท่าสุดท้ายของชุดนี้
ครับผม
อ่าเป็น ดัม one arm dumbbell row
One arm dumbbell row
ได้ โอเคเอาก้าวขาก้าวขามาข้างหน้าข้างนึงโอเคเอาขาข้อสะโพกนะ
ยังไงพี่ ครับผม
แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งประคองไว้ที่ขาแบบนี้ โอเคโน้มตัวมาด้านหน้าปล่อยดัมเบลลงมาแนวตรงโอเคแล้วดึงมา ที่เอวนะครับดึงมาด้านหลังนะแบบนี้ใช่ โอเค
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเราพักก่อน
เฮ้ยโอ้
A few moments later.
เดี๋ยวเดี๋ยว เหนื่อยทีเดียว เหนื่อยทีเดียว อีกนิดเดียว โอ้
โอเคโอเค
โห
โอเคเดี๋ยวพี่ก้อนพักก่อนนะ
ครับผม เซตสุดท้าย
สุดท้าย
บึ่งพลังซุปเปอร์ไซย่ากัน เออเอาจริงๆนะผมจะตุยแล้ว เออ
โอเค
โอ้
ยังสบายดี
โหสบาย จะตายแล้วพี่ หาที่นั่งด่วน
หายใจเข้าลึกก็หายใจเข้าลึกแล้วปล่อยออกยาวๆ
ครับผม
โอเคนะถือว่าแบบฟิตนะ
เข้าใจ feel นักกีฬาเลยที่แบบ นี่เสร็จแล้วออกมาแล้วนั่งหอบ บอกเลยครับว่า โหดมาก
การที่เรามีอุปกรณ์แค่ดัมเบลสองลูกนะครับมันก็สามารถทำให้เราแบบลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายได้ที่บ้านนะครับอย่างเช่นท่าที่อาร์มแบบให้พี่ก๊อตเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้สามารถเอาไปฝึกได้เลยนะครับสามารถเล่นได้
อยากให้พี่อาร์มฝากนิดหน่อยเผื่อใครอยาก train อยากออกกำลังกายแบบพี่อาร์มนะผมเดี๋ยวฝากพี่อาร์มนะครับ
ก็สำหรับใครที่แบบสนใจที่จะ train นะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ หรือว่าออกกำลังกายนะครับ ปั้นหุ่นเพื่อการแข่งขันนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในทาง ไลน์ ทาง ไอ จี นะครับ เดี๋ยวอาร์มจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้ให้นะครับ แล้วก็อาร์มก็จะมี train นอกสถานที่ด้วยนะครับ ถ้าใครอยู่โซนสุขุมวิทเกษตรนวมินทร์งามวงศ์วานก็สามารถติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ก็รู้ไปแล้วนะผมใครที่อยาก train อยากจะออกกำลังกายวันนี้ก็ได้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับผมเรื่องแบบว่าเฮ้ยที่บ้านไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมมีดัมเบลคู่เดียวคราวนี้เสียวกันทุกส่วนเลย
ได้ครับ
เอาไปลองหัดลองออกกำลังกาย adapt ปรับกับร่างกายตัวเองดูนะผมวันนี้เราไปก่อนดีกว่างานจากกันไปแล้วผมครั้งหน้าผมจะไปออกกำลังกายยังไงน้ำหนักเท่าไหร่หรือว่ามีใครออกกำลังกายกับใครอีกไงฝากติดตามด้วยนะครับผมกับช่องนี่เลยนักกล้ามหมื่นแคลแน่
ได้
ไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมไปแล้วไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยหนักจริงวันนี้เดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านท่านี้เลย